วันที่ยี่สิบสองนะโอ้โหเขียนซะดิบดีนะเหมือนกับตัวเองเนี่ยโอ้โหดีเด่นซะเต็มประดาเสร็จแล้วก็เข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็เลยต้องควบคุมการปกครองแผ่นดิน ครับทหารมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยนะถูก แต่มึงมาควบคุมอำนาจการปกครองแผ่นดินเสร็จแล้วก็มาเขียนกฎกติกาโดยคณะของตัวเองนะเอาอำนาจความชอบธรรมมาจากไหนครับ นะครับ แล้วก็ให้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดลง ยกเว้นแหมความในหมวดสองพระมหากษัตริย์ เห็นไหมฮะ เห็นชัดอยู่แล้วว่ากษัตริย์เนี่ยเขาเป็นคนสั่งการแล้วก็คสช.ประกาศเลยนะครับไม่แตะต้องหมวดกษัตริย์นะครับอันนี้ก็ต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ นะครับ เขาบอกว่าที่เขากะว่ายึดอำนาจแล้วเนี่ยกำหนดแนวทางแก้ปัญหาเป็นสามระยะนะครับเราไปดูเขาหน่อยว่าเขาจะว่ายังไงสามระยะนะครับเป็นข้ออ้างว่าเฉพาะยึดอำนาจได้ปุ๊บจะทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย ระยะเฉพาะหน้าบอกว่าเป็นการใช้อำนาจสกัดกั้นการใช้กำลังและการนำอาวุธมาใช้คุกคามประชาชน อาวุธมันคุกคามประชาชนมาตั้งเท่าไหร่นะแต่ไม่ทำอะไรเลยนะยิงประชาชนนะเราก็เห็นตัวอย่างกันมากมายกปปสนะนะได้ทำอะไรไว้มั่งสร้างสถานการณ์ทั้งตัวเองยิงตัวเองถูกยิงนะเพื่อให้ดูเหมือนโอ้โหเป็นเรื่องรุนแรงแล้วดำเนินมาเป็นห้าหกปีนะทหารไม่สามารถจะดำเนินการได้ตำรวจเนี่ยยิ่งไม่สามารถจะทำได้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคนของใครเส้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ ยุติความหวาดระแวงและแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองการปกครองที่สะสมมากว่าหกเดือนให้คลี่คลายเพื่อเข้าสู่ระยะที่สอง แหมรักษาความสงบเรียบร้อยไม่ให้ฆ่ากันแล้วก็จะมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะถ้ามึงเอาความชอบธรรมมาจากไหน เอาความรู้ความสามารถมาจากไหนใครเป็นคนตั้งให้มึงเป็น นะครับแล้วคิดรู้ได้ไงมึงจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมในการเมืองได้ขณะที่รัฐบาลเขาคิดนโยบายมาอย่างดีนะครับเขาเสนอต่อประชาชนประชาชนยอมรับมีการเลือกตั้ง แล้วพวกเองเนี่ยนะ เอาความรู้ความสามารถมาจากไหน นะครับเป็นทหารเนี่ยนะ หน้าที่ก็คือรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประเทศชาติเป็นรั้วไปอยู่นู่น นะครับเป็นยามแต่เสือกจะมาเป็นผู้จัดการบริหารบริษัทนะครับจะมาเป็นเจ้าของบริษัทซะเองนะ นี่ถ้าเจ้าของบริษัทเนี่ยที่อ้างว่าเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยหรือว่าประธานบริษัทเนี่ย นะ ดึงไปเอายามขึ้นมาแล้วก็มาเป็นผู้บริหารประเทศแล้วไล่นะ มาผู้จัดการบริษัทแล้วไล่ผู้จัดการบริษัทออกไปอยู่นอกประเทศเนี่ยเป็นยังไงฮะ ไอ้ไอ้ประธานบริษัทคนนี้ควรจะเอาไว้ไหมนะครับ นี่ผมฝากเป็นข้อคิดนะครับ เอานะอันนี้ข้อหนึ่งก็บอกแผนเฉพาะหน้านะครับ ให้มันคลี่คลายแล้วก็จะได้เตรียมเข้าเดินดำเนินการระยะที่สองซึ่งตอนนี้เป็นระยะที่สองแล้วก็คือจัดให้มี รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวตั้งสภาขึ้นมาทำหน้าที่ทางนิติบัญญัตินะครับ ให้มีคณะรัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินก็คืออำนาจบริหารนะเพื่อแก้ไขสถานการณ์อันวิกฤตให้กลับคืนสู่ภาวะปกติก็ฟื้นฟูให้กับภาวะปกติ นะครับ แต่มันจะปกติได้ไหมล่ะนะครับสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยนะครับไปดูเนื้อหาสาระซึ่งเดี๋ยวถ้าพี่น้องไปดูเนื้อหาสาระจะเห็นเลยว่า รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวซึ่งเรากำลังพูดถึงมันจะมีปัญหาอย่างมากและมีปัญหาจริงๆนะครับ แล้วก็สภาที่จะตั้งขึ้นมาในเชิงนิติบัญญัติและคณะรัฐบาลฝ่ายบริหารที่จะเข้ามานั้นนะครับ มีปัญหามันนะมันมันไม่ได้มีความจริงใจกับการแก้ปัญหาจริงหรอกเพราะมันเป็นตัวแทนของฝั่งเจ้านะครับฝั่งอำนาจโบราณฝั่งศักดินาฝั่งเผด็จการนี่แหละคนส่วนน้อยเนี่ยนะครับที่ต้องการจะยึดล้มล้างอำนาจของประชาชนที่แท้จริงนะครับ เขาบอกอ้างจะฟื้นฟูความสงบเรียบร้อย ความรู้รักสามัคคีและความเป็นธรรมโอ้โหด้วย สงบเรียบร้อยมันก็ปืนกดหัวแล้วก็ไปไล่เข็นไล่ฆ่าเขานะครับยัดคดีความให้อีกนะครับรักสามัคคีแล้วคนมันจะสามัคคีได้ยังไงครับอยู่ๆเนี่ยมึงยึดอำนาจเสร็จแล้วปุ๊บก็บอกว่าแล้วให้ทุกคนรักสามัคคีเนี่ย ไอ้สิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นการคืนความสุขอะไรหลายมันได้ผลจริงหรือนะครับ ให้ความเป็นธรรมโอ้โหนี่มันพูดมาได้นะครับแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองมันแก้ปัญหาด้วยทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงรู้เถอะครับ มันอ้างไปอย่างดีเนี่ยแล้วหวังนะเขียนคำพูดอย่างดีว่าเนี่ยจะทำในขั้นที่สองเนี่ยนะจัดให้มีกฎหมายที่จำเป็นเร่งด่วนก็ใครเขียนกฎหมายก็เป็นประโยชน์ของคนกลุ่มนั้นแล้วเขียนกฎหมายผ่านสภาที่เป็นตัวแทนประชาชนไหมไม่ใช่นะครับมันก็เขียนกฎกติกาเพื่อเร่งรัดให้ตัวเองได้ประโยชน์แล้วก็กระชับระบบระบอบต่างๆให้ตัวเองได้ประโยชน์ต่อไปนะครับกลุ่มเดิมนั่นแหละที่สนับสนุนให้มีการรัฐประหารนั่นแหละ แล้วก่อนเขาบอกจัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติและองค์กรต่างๆเพื่อให้มีการปฏิรูปในด้านการเมืองและด้านอื่นๆ จัดตั้งนะ สภาปฏิรูปแห่งชาตินี่จัดตั้งกันเองนะ เออมันเป็นใครมาจากไหนมีอำนาจมาจัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ย อ้างว่ามีตัวแทนจากนู่นจากนั่นจากนี่นะฮะเดี๋ยวพี่น้องไปดูเถอะเนื้อหาสาระมันเลวระยำมากทั้งชั่วทั้งคราวนะครับ นะเพื่อให้มีการปฏิรูปด้านการเมืองและด้านอื่นให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไอ้เนี่ยเขาก็พยายามจะทำเขาอยู่มาตราสองเก้าหนึ่งจะคืนอำนาจให้ประชาชนนั่นเนี่ยวันนี้มันจะรวบกันเองนะ รวบกันเองคณะที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไปดูเถอะว่าประชาชนได้มีโอกาสหรือไม่มีประชาพิจารณ์หรือไม่การคัดเลือกมาจากตัวแทนประชาชนเลือกตั้งเข้าไปหรือไม่พี่น้องจะเห็นว่ามันไม่ใช่นะครับ อ้าปากเห็นลิ้นไก่ครับนะครับ นะให้การเมืองให้รัดกุมเหมาะสมป้องกันการปราบปรามการทุจริตไอ้เมืองทุจริตเนี่ยป้องกันปราบปรามเนี่ยทหารวันนี้นะครับแน่จริงนะเอาทรัพย์สินมาให้ตรวจดูสิประชาชนชนะเมื่อไหร่เนี่ยนะ จัดการตรวจสอบไอ้พวกนายทหารนายตำรวจที่มันยึด อำนาจประชาชนให้หมดนะครับมันอ้างออกมามันจะนะป้องกันปราบปรามการทุจริตถามว่าวันนี้ทหารบริสุทธิ์จริงหรือ นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบได้จริงหรือเจ้าที่หนุนทหารอยู่นั่นนะครับความทุจริตต่างๆนะครับ โปร่งใสจริงหรือตรวจสอบได้จริงหรือมันก็ไม่ใช่ทั้งนั้นนะครับขบวนเผด็จการทั้งทั้งทั้งหมดนั่นเอง สามารถตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วมันจะให้ตัวคสช.ไปตรวจสอบอำนาจคนใช้อำนาจคนอื่นแล้วใครมาตรวจสอบคสช.ให้รวดเร็วเป็นธรรมก่อนจะส่งมอบภารกิจเหล่านี้แก่ผู้แทนปวงชนชาวไทยและคณะรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศบริหารราชการแผ่นดินในระยะต่อไป โอ้โห ตัวเองไปรวบหมดเสร็จแล้วนะแล้วก็บอกว่าจะมอบให้ประชาชนแล้วอำนาจต่างๆในการจัดสรรนั้นเป็นกลุ่มของตัวเองทั้งหมดแล้วจะบายพาสความเห็นของประชาชนการยอมรับของประชาชน แนวโน้มมันจะเป็นอย่างนั้นกับมันไม่กลับมาหาที่ประชาชนหรอกนะครับถ้ากลับมาก็หาทางยัดเยียดนะครับ เออซึ่งยังไงก็แล้วแต่ครับเราไม่จำเป็นต้องไปพูดเลยไปถึงขนาดนู้นเพราะเราไม่ยอมรับตั้งแต่วันนี้นะครับพี่น้องต้องให้ชัดเจนอย่างนั้นนะครับ แล้วตอนจะจบเนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้นะครับ ในการดำเนินการดังกล่าวนี้จะให้ความสำคัญแก่หลักการพื้นฐานยิ่งกว่าวิธีการในการระบอบประชาธิปไตย โอ้โหนะ มันบอกว่าเอาหลักการพื้นฐานนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่เอาวิธีการก็แปลว่ามันจะบายพาสครับมันจะไม่เอาวิธีวิธีการในระบอบประชาธิปไตยซึ่งหมายถึงการเลือกตั้งอย่างถูกต้องเหมาะสมการให้มีประชามติให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับการเคารพเสียงส่วนใหญ่ แล้วมันเอาหลักพื้นฐานไอ้หลักพื้นฐานที่ว่านี่มันหลักอะไรฮะ หลักอะไรฮะหลักเผด็จการคสชหลักเผด็จการเพื่อราชาธิปไตยนะสิหลักสมบูรณาญาสิทธิราชแฝงรูปในร่างของเผด็จการทหาร นะครับ จึงจำเป็นต้องใช้เวลาสร้างบรรยากาศแห่งความสงบเรียบร้อยมันจะสร้างบรรยากาศความสงบเรียบร้อยวันนี้กูก็ไม่ปรองดองไม่เรียบร้อยกับพวกมึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่พวกมึงทำกันเนี่ยมันยอมรับไม่ได้ขออภัยพี่น้องผมใช้ราชาศัพท์เลยนะครับสมัยพ่อขุนรามนะครับเพราะยอมรับไม่ได้จริงๆเห็นแล้วมันบาดตาบาดใจนะครับเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะครับ เพื่อนำความสุขที่หายไปกลับคืนมาสู่ประชาชนวันนี้ นะครับ ใครมีความสุขจริงๆมั่งเดี๋ยวเถอะนะครับ เศรษฐกิจมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกที่สนับสนุนรัฐประหารน่าจะรู้ว่าเป็นกบให้เขาต้มนะครับ แล้วขณะที่ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามก็เหมือนงูเหลือมถูกบีบคัดเข้าไปหายใจไม่ออกกันทุกทีนะครับวันนี้แล้วคิดว่าเนี่ยจะนำไปสู่ในสิ่งที่ดีขึ้น และปฏิรูปกฎเกณฑ์บางเรื่องที่เคยเป็นชนวนความขัดแย้งไม่ชัดเจนไร้ทางออกยามวิกฤต ก็ใครเป็นคนเขียนนะก็กลุ่มพวกเองมาเขียนพอไม่ได้ดังใจยึดอำนาจไม่ได้ดังใจก็หาว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องชอบธรรม ขาดประสิทธิภาพไม่เป็นธรรม นะครับให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของชนในชาติแล้วมึงต้องการถามความต้องการของชนในชาติเนี่ย ทำไมมึงไม่ไปให้เขาเลือกตั้ง คำที่มันพูดเนี่ยมันเขาเรียกว่า ปีศาจคาบคัมภีร์พี่น้อง มือถือสากปากถือศีลมันเอาคำพูดหรูๆดีๆมาทั้งนั้นนะครับแต่ตัวมันพฤติกรรมมันไม่ได้ส่องกระจกดูตัวเองนะ แล้วก็จะให้โอ้โหออกมาดูดีนะครับไอ้เนี่ยก็นักกฎหมายไอ้พวกนิติบริกรทั้งหลายนะครับไอ้พวกทาสศักดินาทั้งหลายนะครับเขียนมาอย่างดีอย่างดีเนี่ยนะครับมันรู้ไว้ก่อนมันกะการเตรียมการตั้งแต่โน่นเสอ้ายแล้วครับจะให้เป็นแบบนี้นะครับ จะแค่แข็งประเทศแล้วจัดการอย่างนี้แหละไอ้บริกรนิติบริกรที่มันแสดงชื่อไว้นะหมายหัวไว้ได้เลยครับประชาชนชนะเมื่อไหร่จับมาสะสางคดีครับ นะครับ หากเทียบเวลาต้องสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ถ้าปล่อยให้สถานการณ์ผันแปรไปตามยถากรรมจึงแน่นะเลยต้องเข้ามาจัดการถ้าปล่อยให้มันแก้กันเองมันไม่ได้นะ แล้วจะให้เป็นการเลือกตั้งก็ไม่ยอมเพราะมันแพ้นะครับเพราะมันต้องมายึดอำนาจก็เป็นเจตจำนงแต่ต้นที่มึงจะยึดอำนาจและมึงสร้างสถานการณ์เหล่านี้มานะไม่ใช่ที่ต้องมาอ้างเอาคำสวยๆหรูๆเพื่อปัญหาประเทศชาติซึ่งปัญหาสาเหตุมึงสร้างกันขึ้นมาทั้งนั้นนะครับและเจตนารมณ์ที่ว่าจะดีนั้นวิธีการที่มึงจะมายึดอำนาจแล้วก็ใช้ความไม่เป็นธรรมใช้อำนาจเผด็จการเพื่อจะหวังว่าไปสร้างกฎกติกาเพื่อแก้ให้ทุกคนให้ทุกคนสยบยอมเนี่ย นะสมองหมาปัญญาควายเท่านั้นที่คิดได้อย่างนี้แล้วคิดว่ามันจะสงบสุขนะครับ แล้วยิ่งดูรายละเอียดต่อไปพี่น้องนะครับจะยิ่งรู้สึกเลยว่า ไอ้รัฐบุไอ้อันนั้นรัฐอธรรมนูญนะครับผมไม่ใช่รัฐธรรมนูญรัฐอธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับนี้นะครับ ต้องรับไม่ได้เด็ดขาดอย่าให้มันมามีผลกับผูกพันกับประเทศไทยนะครับ วิธีการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ยอย่ายอมรับเด็ดขาดมันจะอ้างหลักการแล้วเอาหลักการอะไรครับมาอ้างเนี่ย มึงบอกว่าใช้หลักการพื้นฐาน นะ ยิ่งกว่าวิธีการในระบอบประชาธิปไตย มันหลักไหนที่มันไม่มาเกี่ยวโยงกับวิชาการเออว่า วิธีการนะ หลักการ ถ้ามันเป็นประชาธิปไตยวิธีการมันก็ต้องเป็นประชาธิปไตย นี่นะมาอ้างนะตรงนี้แหละแค่ตรงนี้เนี่ยหัวใจสำคัญเลยนะครับอ้างหลักการพื้นฐานประชาธิปไตย นะครับ แต่ว่านะจะหลีกเลี่ยงวิธีการนะ บอกอยากจะกินไข่ต้มนะครับ บอกจะกินไข่ต้มแต่มันบอกมันเอาไข่นะ ไปแช่น้ำเย็นอย่างเงี้ย นะครับมันจะได้ไข่ต้มไหมล่ะ นะครับ เอาละนะนี่ก็คือแค่บทเบื้องต้นอารัมภบทนะครับได้แค่นี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะตีไปทุกๆมาตรานะครับอันนี้อาจจะยาวหน่อย นะครับแล้วก็ผม ขอเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ยนะครับช่วยแสดงความเห็นนะครับ ใครมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรอย่างไรนั้นนะครับใต้คลิปแต่ละคลิปนั้นพี่น้องก็สามารถจะนะถกเถียงกันได้เพื่อให้เกิดปัญญานะครับผมเอามาชวนคิดชวนคุยนะครับไม่ได้ นะหวังว่าพี่น้องที่ต้องเชื่อทั้งหมดไม่ได้คิดว่ามันจะสมบูรณ์นะครับแต่ว่ามันเป็นการตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามและแสดงความเห็นของผมในส่วนของผมนะครับส่วนของพี่น้องก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับไปคิดไปคุยไปสานต่อกันนะครับจนกว่าจะพบกันในตอนต่อไปนะครับไล่ตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งไปเลยนะครับสวัสดี